ทริคเดินซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่จีนยังไงให้ได้ราคาดีที่สุด ฉบับไกด์คนจีนแชร์ทริคเอง ถ้าใครเคยไปเดินตลาดค้าส่งเฟอร์นิเจอร์ที่เมืองฝอซานประเทศจีนมาแล้ว เชื่อเลยว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใหญ่มากเดินไม่หมด เพราะนอกจากจะมีตลาดค้าส่งเฟอร์นิเจอร์มากมายกระจายอยู่ทั่วเมืองแล้ว แต่ละตลาดมีขนาดที่ใหญ่มากกินพื้นที่หลายตารางกิโลเมตรคำถามคือแล้วจะเดินยังไงให้ได้เฟอร์นิเจอร์ที่ต้องการตรงทั้งสเปค คุณภาพ ดีไซน์ และที่สำคัญคือราคาดีมากที่สุด และนี่ก็คือทริคดีๆที่ The Hub Furniture จะมาแชร์ให้ฟัง 1. เลือกตลาดค้าส่งดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะที่เมืองฝอซานจะแบ่งตลาดค้าส่งแต่ละที่โดยการจำแนกตามประเภทและราคา เช่น ตลาดที่จำหน่ายเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ภายในโรงแรม ตลาดเฟอร์นิเจอร์ระดับ high-end หรือตลาดค้าส่งวัสดุก่อสร้าง การเลือกตลาดค้าส่งก่อนการเดินลงพื้นที่จริง จะช่วยประหยัดเวลาและลด scope การเดินทางสำรวจทำให้เดินง่ายและไวขึ้น 2. ร้านไหนติดป้ายราคาไว้อย่าเพิ่งเดินหนีให้ลองถามดูก่อน หลายคนที่เห็นราคาแบบนี้คงตกใจราคาและเดินหนีแน่นอน เพราะหลายร้านค้ามักติดราคาที่ยังไม่รวมส่วนลดไว้ บางร้านลดถึง 70%เลยทีเดียว จากเฟอร์นิเจอร์ราคาหลักแสนเหลือเพียงไม่กี่หมื่นได้เลย 3. เลือกร้านที่เป็นโรงงานมาเปิดหน้าร้านเอง ร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ที่จีนมีทั้งร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่าย รับสินค้าจากโรงงานมาขาย และร้านค้าที่เป็นโรงงานมาเปิดหน้าร้านเอง นอกจากจะได้เฟอร์นิเจอร์ในราคาที่ดีลตรงจากโรงงานแล้ว ยังสามารถแก้ไขปรับเปลี่ยนวัสดุและสีของเฟอร์นิเจอร์ได้อีกด้วย 4. ซื้อช่วงโปรโมชั่นหรือเทศกาลลดราคา กรณีซื้อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์มักมีช่วงเวลาโปรโมชั่น เช่น 11 11 หรือ Double Day แต่สำหรับกรณีเดินไปเลือกซื้อถึงที่ต้องไปช่วงงานแฟร์ เพราะผู้ประกอบการผลิตเฟอร์นิเจอร์ นอกจากจะนำเสนอนวัตกรรมและดีไซน์ใหม่แล้ว ยังนำเสนอเฟอร์นิเจอร์ในสต็อกมาจัดโปรโมชั่นลดราคาอีกด้วย 5. มีไกด์คนจีนท้องถิ่นในการติดต่อสื่อสาร เพราะคนจีนยังคงนิยมใช้ภาษาจีนในการสื่อสารเป็นภาษาหลัก ไกด์คนจีนจะช่วยในการสื่อสารเจรจาและต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคา สเปคสินค้า การแพ็คสินค้า การตีลังไม้ รวมไปถึงการขนส่งไปยังโกดังจีน โดยเฉพาะหากเป็นคนจีนท้องถิ่นก็จะเจรจาได้ง่ายกว่านั่นเอง ใครไปเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่จีน ลองทำตามทริคนี้ รับรองว่าจะได้เฟอร์นิเจอร์จากจีนในราคาที่ดีที่สุด นอกจากเฟอร์นิเจอร์ราคาดีแล้ว อย่าลืมเลือกชิปปิ้งที่มีความเชี่ยวชาญ ค่าขนส่งคุ้มค่าและปลอดภัยอย่าง The Hub Furniture นำเข้าหรือเดินตลาดค้าส่งเฟอร์นิเจอร์ที่ประเทศจีนต้อง The Hub Furniture